เรามาดูสรุปพระราชบัญญัติ วิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง พ.ศ. 2539 โดยผมผอ.หนุ่มนะครับ การอุทธรณ์นะครับ ผู้อุทธรณ์ยื่นคำอุทธรณ์ให้ทำเป็นหนังสือนะครับ ส่วนการอุทธรณ์จะต้องอุทธรณ์ภายใน 15 วัน ต่อเจ้าหน้าที่ผู้ทำคำสั่งทางปกครองนะครับ การพิจารณาคำอุทธรณ์นะครับ เจ้าหน้าที่ผู้ทำคำสั่งจะต้องพิจารณาคำอุทธรณ์เนี่ยถ้าเห็นด้วยเนี่ยจะต้องไม่เกิน 30 วัน แล้วก็ส่งให้กับผู้อุทธรณ์ทราบนะครับ ถ้าไม่เห็นด้วยจะต้องไม่เกิน 30 วัน โดยส่งให้ผู้ที่มีอำนาจในการพิจารณาคำอุทธรณ์ต่อไป โดยผู้ที่มีอำนาจในการพิจารณาคำอุทธรณ์อันดับต่อมาเนี่ยนะครับ จะต้องพิจารณาให้แล้วเสร็จเนี่ยภายใน 30 วัน ถ้าพิจารณาไม่แล้วเสร็จก็ขยายได้อีก 30 วัน แต่จะต้องไม่เกิน 90 วันนะครับ การเพิกถอนคำสั่งทางปกครองนะครับ เพิกถอนภายใน 90 วัน ถ้าชดเชยต้องภายใน 180 วันนะครับ